โอ้บรรยากาศฝนลิ่นๆครับ หาจับปูน้ำกันครับ ปูหลายในช่วงฝนตกใหม่ๆจังซี่เนาะ บรรยากาศดีครับครับ หลายโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่มือฟ้าบ่
ปลาน้ำ
โอ้นี่ครับ มันสุกมากแล้วเนื้อก็ หลายเติบครับ หาขี้ข้าวน้ำกันครับข้าวแลงมื้อนี้นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่กินข้าวด้วยจ้า
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาหายางลอดธงเนาะครับ มานำผู้จัดการจูดีแล้วก็ แม่เนาะ <laughs>
มาหาเก็บปู
เก็บปูหาปลานะครับ ได้อิหยังเขาก็เอานั่นล่ะมีหอยกับหอยโอ้ปูหลายตัวเนี่ย เบิ่งเนี่ยพูดอ่ะ
เก็บปู
จูดีมามามา
หาเก็บปูออก
ปูเต็มเลยครับน้ำไม้หน้าเนี่ย
ฝน ฝนตกแห้งปู ปูออกคู่
พูดนะ แบบโอ้ เบิ่งได้ไหม ปูแดง หลายโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่มือฝ่าบ่ห้องบ่ปล่อยเด้อบ่ให้โอ้ มาใส่เฮาไหม <laughs> ปูไต
ปูไข่ ไตเร
<laughs> แต่ว่าอยู่น้ำบวกทุกบวกนี่
็ว
จกเบิ่งเอา โอ้บรรยากาศฝนลิ่นๆครับ หาจับปูน้ำกันครับ ปูหลายในช่วงฝนตกใหม่ๆจังซี่เนาะเมื่อคืนฝนตกค่อนข้างแห้งครับตกโดนพร้อมตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืน เริ่มตกแล้วแม่ไต่ออกแล้วแม่ตัวนึง <laughs> ว่าอยู่คือเก็บดูแท้ เก็บอันเก่า
ว่ามันบ่สิบ่มีเลย
ปูปูปู เป็นไงวะ
บ่มันเร็ว
เห็นบ่เห็นบ่
ไปละ
อันนี้นี่ แดงๆนะ กึบกึบอันละกึบ
ไปละ โอ้ยตา
เนี่ย โอ้ตั้งหน้าพ่อแม่ตัวนึง
ไปละ
กึบ โอ้ ตัวตัวสวยครับ จีดีจีดีมา
นี่กระปูละหากระปู มึงสร้างบ่ได้ไปอีหยังเสียด มึงอยู่งามๆชีวิตอี
บรรยากาศดีครับครับ โอ้ ไปเฮ็ดหยังกินล่ะฮะ ปูหลายๆจั่งซี้ <laughs> อันนี้เก็บเอาแค่แบบคร่าวๆครับ คัดแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ อ๋อ คือบ่อยากดอกปู คนบ่หากิน เออ บรรยากาศฝนรินๆครับ <laughs> บ่เซาจักเทื่อละฝนน่ะมื้อนี้ อันนั้นฟ้ามันครึ้มมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
ฝนตกไปยังบ่ได้เก็บปูไปกี้ตัว
<laughs> เฮ็ดอั่นอ๋อปูนะ เฮ็ดหยังเกาะฮึ
กินกี้ปูเด้อ
<laughs> เราก็หาประมาณนี้ล่ะ หาพอได้กินครับ <laughs> ปู ไปเบิ่งครับว่าเราจะเฮ็ดหยังกินเนาะ ปูในช่วงฤดูฝน
ลูกสลัดลูก ตำเทียละหน่อยนะมันจังสิบ่เด้งกับตา ครับ กันไปนอนนำกันเบิด ตำให้มันแหลกๆเลย
เดี๋ยวมื้อนี้เราจะอ๋อปูครับ ปูหามาตั้งแต่เมื่อวานพู้นล่ะเนาะ เพิ่งได้มีโอกาสมาเฮ็ดครับ อย่างผู้จัดการ <laughs> นอน อากาศอ้าวๆเหมือนฝนจะตกแล้วครับ ทางพู้นก็ครึ้มๆมาเนาะมื้อนี้เนาะ บ่หยังดอก
กันโพดว่าคือบ่ลงบัด
เอาน้ำใส่อีก
ลงลงก่อนเดี๋ยวจั่งสิ
ตำแหลกๆแล้วก็รีดเอา เอาเนื้อ เอามัน น้ำปู
ก็
ปานน้ำโอวัลตินเลย
อืม
น้องแพมเปิดเทอมมื้อใดแพม
อ่า วันที่สามสิบเอ็ด
สาม
พฤษภาจ้ะ
สามสิบเอ็ดพฤษภา
จ้ะ
อ๋อ ใกล้สิฮอด ประมาณเดือนหนึ่ง
จ้ะ อีกเดือนเดียว
เอ้า แล้วแพมไปอยู่ไสบัดทีนี้ เปิดเทอมเหรอ
ไปอยู่อุดรเบิดแล้ว
อยู่อุดรเลย
<laughs>
โอ้ จะบ่ได้เห็นน้องแพมแล้วตั่วครับเหลืออีกเดือนหนึ่งนี่ กลับมาบ้านบ่นี่
อะ มา
อ๋อ มาบ้านอยู่
<laughs>
เกือบ เอฟ ซี บ่ได้เห็นเนาะนี่ มาศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่
จ้ะ มาเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ก็ดีแล้วครับบ่เป็นหยัง
คนเด้อนางคนเดียวมันติด
อ้อ นี่ครับ มันสุกมาแล้วเนื้อก็หลายเติบครับ เนื้อปู
อืมหัวคือบ่เดือด
ไฟบ่มีแล้ว
ไปโดนแล้วติ
บักนาวถูกฝนกำลังงามครับ
นี่มาล้างนี่นะ
แม่จะนออกผัก
ลวกผักตำ
ลวกผัก
แล่นหนีล่ะ
แข่งแล่นก็เป็น เมนูเฮามื้อนี้ครับ นี่เนาะ อ๋อปูแล้วก็ ตำบักถั่วนะครับ แล้วก็ ทอดไข่ ไข่เจียวนะครับกินกับลวกผักเนาะ
แซ่บบ่ยาย
อืมนัวเลิกๆพอดี แซ่บแซ่บแซ่บ
หากินข้าวนำกันครับข้าวแลงมื้อนี้เนาะ
มากินข้าวเด้อจ้า
มาเด้อจ้ากินข้าว
มื้อนี้สมาชิกหดหาย ไปธุระ
บ่เป็นหยังนะครับ ก็ปูนี่ บ่ค่อยได้กินดอกครับ ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ก็เริ่มหาปูได้อยู่เนาะ ก็พอได้มาเฮ็ดกินครับ แต่ว่าปูหลายหลายครับ เวลาฝนตกมาแรงแรงยามใดปูเต็มเลยล่ะไร่นาเนาะ พอ
คือจั่งอั่น กินไข่ไข่ขัวไข่ <laughs>
เนื้อมันแหลวๆเนาะแพม
จ้ะ ยังบ่เคยกิน
แซ่บอยู่
ทำผักชีใส่หลายๆ
ผู้จัดการจะกินหยังนี่ ผู้จัดการกินนำบ่ได้ดอกนอนเฝ้าซื่อ
นัวพอดี
ฝนตกเราก็ หา แนวที่หาได้ตามฤดูกาลนี่แหละครับ ปูกำลังออก นะครับกินข้าวนำกันเนาะข้าวแลงมื้อนี้เนาะ โดนๆก็ได้กินเทื่อครับเมนูถือว่าสุดยอดอยู่เนาะอ๊อบปูนี่เนาะ หลักๆแล้วก็เอามาทอดกับเอามาอ่อนี่แหละครับ อ่ามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปอาจบ่ยาวปานใดครับเป็นคลิปการหาอยู่หากินแบบ ง่ายๆเนาะครับตามฤดูกาล ฝนมาก็หา ของที่มานำฝนแหล้วเนาะปูปลากบไปจั่งซั้นล่ะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ